ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน ที่ยังคอยค้นหาว่ารักคืออะไรฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นมาแต่แสงดาวจนวันที่มีเธอจับมือฉันไว้ เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ ไปดินแดนที่ห่างไกล ที่ฉันไม่เคยพบเจอเธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคืออะไร เพิ่งรู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้ทุกครั้งที่เราใกล้กันเธอทำให้ฉันรู้ว่าความอบอุ่นมันเป็นอย่างไร ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไปแค่มีเธอใกล้ กอดฉันไว้แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ มากมาย โอ้ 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 no no oh no no ฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นมาแต่แสงดาวจนวันที่มีเธอจับมือฉันไว้ เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ ไปดินแดนที่ห่างไกล ที่ฉันไม่เคยพบเจอเธอทำให้ฉันรู้ ว่ารักจริงๆมันคืออะไร เพิ่งรู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้ทุกครั้งที่เราใกล้กันเธอทำให้ฉันรู้ว่าความอบอุ่นมันเป็นอย่างไร ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไปแค่มีเธอใกล้ กอดฉันไว้แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ มากมาย อยากรู้มันนานแสนนานค้นหาคำตอบอย่างไรไม่เคยเจอ ยิ่งค้นหาเท่าไร ยิ่งไกลออกไปเท่านั้น ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน ที่ยังคอยค้นหาว่ารักคืออะไรฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว
ซ้อมไว้ คุณเป็นคนเนียบๆถึงเวลาได้ใช้จริงไง <laughs> อย่าหยาบครับคุณอย่าหยาบครับ
Is this love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า ต้องเดินจับมือ หรือกอดกัน ทำแบบนั้นใช่ไหม
โอ้ทน เมื่อฉันได้พบเธอ ก็รู้ว่าเธอมีค่าแค่ไหน และมันช่างมีความหมายเพียงใด เรื่องแบบนี้คือเรียกว่ารัก รักคือรักใช่ไหมที่ทำให้โลกใบนี้งดงามสดใสเป็นอย่างรุ้งบนฟ้าสีครามที่กลายเป็นความงดงามในเช้าวันใหม่ Is this love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า ยังไม่แน่ใจ ก็ไม่เคยเจอความรักสักคราว โอ้จน
เออโน่ โอมมาปะไม่เห็นโอมเลยอะ
ไม่มาของเสีย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย โอมไม่มา
ใจเย็นใจเย็น
มันกูเมาง่ายนี่มั้ง
ขอบคุณนะคะปุณ
อะไรนะ
ขอบคุณนะคะปุณ ก็ที่ปุณเชิญเพื่อนมาวันนี้งานเลยสนุกมาก เอ็มมีความสุขที่สุดเลยนะ
ผมยังไม่ทำอะไรเลย แค่บอกว่าเหล้าฟรีพวกมันก็มาแล้ว
งอนเหล้า
โอ้ ล้อเล่น
อะไรเนี่ยเออเฮ้ย อันนี้มันขี้หรือมันอ้วกวะ
มันอ้วก
อ๋อ ป้านี่อะไรเนี่ยแม่งห้อยหูฟังมาแต่ไกลเลย
อีน้องแนนมึงเมาอะไรเนี่ย มา
เดี๋ยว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  อะไร
พี่ยูริเดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนนะ
แม่เรียก
แล้วไปไงอ่ะอ๋อเดี๋ยวติดรถพี่ชายแนนไปนะไปแนนไม่ไหวแล้วไปก่อนดีกว่ากลับถึงแล้วด้วยงั้นถึงแล้วไลน์มาบอกด้วยนะ
กับแม่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เดินดี
กลับแล้วให้กลับกันด้วยฮะ
อะไรก็เป็นคนยังไง ไอ้ก๊อฟเดินเร็วจังเลย
โน่ ไปส่งยูเลยสิ
เอ่อจะไปเหรอ และนี่ไง
อุ้ยเขินจุงไปไหนนะคู่นี้มันยังไง
กูต้องไปส่งเขาอ่ะ อะไรนะ กูไปส่งเขา อะไรโน่เป็นคนยังไงอ่ะ
ให้ยูริคือยังไงอ่ะ
อะไร
ว่าจอนอะว่าจอน
เฉาะเลยเฉาะเลย เดี๋ยวแล้วเราจะยังไงเนี่ย
แล้วเราจะกลับกันยังไง
ไอ้กูว่า
ไปต่อ
ไอ้โน่
เอ้าเอิ้นยังไม่กลับเหรอวะ
เออเดี๋ยวก็จะกำลังกลับพอดีอ่ะ เออแล้วกลับไงอ่ะ
เดี๋ยวกูไปส่งยูก่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวกูให้กลับ
อ๋อ
ไปนะ
เอองั้นเจอกันสวัสดี
เจอกันตรงนี้แล้ว
ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน
โน่หนักปะเนี่ย
ก็นิดหน่อยแหละ
อุ้ยอย่าปล่อยนะ
เดี๋ยว ไงโน่ไปเรียกแท็กซี่ให้นะ
อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวยูไปส่งโน่ที่บ้าน
เป็นไรยูยูลงตรงเนี้ยโน่จะขอบคุณมากเลย
ไม่เอาเดี๋ยวยูจะไปส่งโน่ที่บ้านนะ
นะเดี๋ยว โน่เรียกให้
อุ้ยให้ยูไปส่งที่บ้านนะ
อ่าไม่เป็นไรหรอกยูจะได้กลับเร็วๆนี่มันดึกแล้วด้วย
ไม่เอาอ่ะ
นะ นะ
ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน
วันนี้มึงไปไหนวะไปเที่ยวอ่ะไปสนามอ่ะ
คอยค้นหาว่ารักคืออะไร
เฮ้ยโน่ไหนวะ
ทางทางกลางความอ้างว้าง
เฮ้ยมึงไปไหนนะเออเหมือนเดิมอาบดีกว่าโอ้โห โดนเลยเฮ้ยโน่เฮ้ยเอิญ เฮ้ยพี่โน่
เฮ้ยป๊อป เออแล้วเจอกัน
เด็กไอ้โอไม่มา
เชื่อว่าไอ้โอมจะเป็นไงบ้างวะ
ไหนวะ
ว่าไม่ไม่รอดแหละเฮ้ย
เลเลยิงไปไหนอะ
ไปด้วยกัน
เดี๋ยวแล้วกู
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้ว
โอมหยุดเลย
บานเลย
หันหลัง เช็คช่วงล่าง ตัวล่างพังแล้ว
จะไปกับพวกกูเปล่าสาวบึ้มสาวบึ้ม
ไม่ต้องพูดเลยเดี๋ยวกูก็โดดผมเลย
เดี๋ยวกูไม่บอกใครไว้ใจฟิล์มคนเดียว
แค่นั้นกูก็หูชาไปแล้ว
เฮ้ยงั้นพวกกูไปก่อนแล้วกัน
เออเออ
เออเฮ้ยเมื่อวานวันเกิดเอมเป็นไงบ้างวะกูไม่น่าขี้แตกเลยอดหนุกเลย
คราวหลังมึงก็แดกให้มันน้อยๆหน่อย เออน้องแนนถามถึงมึงด้วยว่ะ
ปลาคาร์ฟนะเออปลาคาร์ฟสุดที่รักของมึงอะ โชคดีที่หายที่ขี้แตกไอ้ เออไอกองชมรมดนตรีเราอะตกลงเฮียปุ้ยเนี่ยเขาลดให้เท่าไหร่วะ
ลดให้ห้าพันเหลือสามหมื่นห้าแม่งแต่ก็ยังดีวะ
เฮียปุ้ยแม่งร้ายที่หายเลยที่พวกคอนแวนต์อะลดให้ตั้งหมื่นหนึ่ง ถ้ากูเป็นผู้หญิงนะกูเฮียขาเฮียขา
มึงก็พอพอเฮียเขาก็เลือก
คราวนี้เด็ดพอนะ
หน้าเหมือนน้องแนนเลยวะ
เฮ้ย
มีอะไรกัน
ที่เขียนใบของงบชมรมผิด
ผิดแหละตอนกูเขียนกูก็เขียนกับพวกมึงอะสามหมื่นห้าไง
งอไปดู
เฮ้ยโอ้โหไอ้โน่นี่กูรู้ว่ามึงตกเลขนะแต่ไม่คิดว่าจะตกขนาดนี้
อ้าวพี่แล้วเรื่องค่ากองที่สั่งไปว่าไง
ขายไตวะ
ถือเดี๋ยวกูมา
ไปไหนไปไหนไปไหน
เออไปทำไมวะ
มึงต้องอยากเจอประธานนักเรียนชัวร์อย่างเงี้ย
เออวะ
เอ้า มึงเป็นประธานนักเรียนไม่ใช่เหรอพี่
เออ แล้วมึงอยู่นี่แล้วมันไปหาใครวะ
ไม่รู้อ่ะช่าง
ไปกินเหนือไหม
ประธานชมรมดนตรีมาเช็คงบ หายไปไหนหมดวะ เอาปุน
เอาโน่มีอะไร
ประธานนักเรียนอยู่ปะวะไอ้ฟี่อ่ะไอ้ ฟี่
ฮะไอ้ฟี่มันเพิ่งออกมาเมื่อกี้เอง
เอาไงวะเนี่ย เออปุนยังเป็นเลขาสภาอยู่วะ
เออเออเป็นอยู่
ช่วยเช็คงบชมรมเราให้หน่อยดิ
แต่
นะนะขอร้องนะช่วยเช็คหน่อยนะ
แต่ผม
นะกูขอร้องกูว่าแบบนะ
เฮ้ยไม่ต้องไหวเออโน่รอแป๊บนะ หายไปเยอะเลยเหรอ
สามหมื่นห้าหรือห้าพันอะเยอะปะล่ะ
ฮะ แต่ถ้าห้าพันก็ถูกแล้วนี่โน่ดูดิ
ไอ้ได้ไงเนี่ย เราเขียนขอไปสามหมื่นห้าจริงนะเว้ย
เออผมก็จำได้นะว่าโน่ขอมาสามหมื่นห้า แล้วมันเพิ่งงบโน่ส่งใครมาล่ะโน่ไม่ได้มาเองนะ
งอย
วันพิจารณางบประมาณประจำปีผมก็นั่งอยู่ด้วย วันนั้นชมรมโน่ส่งน้องม สี่มาแทนโน่ที่เป็นประธานชมรม ก็เลยถูกไปอ่านชมรมวรรณศิลป์ตัดงบเอาตัดงบเอา เพราะไม่งั้นงบชมรมของเขาจะถูกตัดเอง
โอ้ยจะทำไงดีเนี่ยกองก็สั่งไปแล้วอะทำไงดีวะ ทำไงดีวะตายแน่ๆเลยวะ
ผมมีอีกวิธีหนึ่ง
ฮะจริงปะเฮ้ยบอกมานะเราทำได้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างจริงเปล่า
จริงจะให้แย่งขนมเด็กเตะหมาตบเหม่งอธิการก็ได้
งั้นไปตบเหม่งอธิการเลยไป
เอาจริงปะ
เอาเล่น
แล้วอะไรอ่ะ
โน่ เป็นแฟนผมดิ
ในความมืดมนสับสนอาจเจอคนที่จริงใจไม่ยากนะ จึงทำให้ฉันได้มั่นใจทุกสิ่งเปลี่ยนผันสักเท่าไรฉันจะก้าวเดินต่อไป
แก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 
งี้พี่ก็เหงาแย่ดิ
พี่ก็หาแฟนมาพี่จะได้ไม่เหงา
นั่นมันใช่คนที่มาขอไลน์แกปะวะ
ไอ้คมไอ้คมเฮ้ย ช้า
ชื่ออะไรอ่ะเราขอเบอร์หน่อยได้ปะ ที่เจอที่งานวันเกิดมานั้นไง
ที่เราไปหาปุนแล้วปุน
อ๋อจำได้
เอองั้นก็ต้องจำได้ดิว่าตอบอะไรเรามา คือเราฟังไม่ถนัดว่ะเหมือนได้ยินว่าจะเป็นคบกันไม่รู้อะสงสัยหูไม่ดี
ใช่ โน่ฟังถูกแล้ว
ใช่ไหมกูก็ว่าแหละฮะอะไรนะกูผิดใช่ไหมเนี่ยที่กูเกิดมาเป็นลูกคนจีนตัวขาวปากแดงเนี่ยกูก็เข้าใจนะเว้ยแต่กูไม่นึกว่ามันจะขนาดนี้
เฮ้ย
ปล่อยเลย
มันก็ไม่แย่ขนาดนั้น
พี่ปุณ นี่ใครอ่ะ
ไม่ว่าเจอสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปลเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น เมื่อก่อนเคยรักเคยผูกพันแต่มาวันนี้มันเป็นเพียงคนเคยได้รู้จักกันวันนี้มีสุขใจแต่ต่อไปสักวันคงหมดหวัง เมื่อความทุกข์ทนจางหายอาจจะมองเห็นความสุขอีกครั้ง